Hello, my name is สุปรีญา พรมสุขกาย My ID 5X0x311009. I study in IT. สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอ หูฟังบลูทูธนะคะ วิธีหูฟังบลูทูธของอันนี้นะคะ คือเราสามารถฟังเพลง และรับสายในขณะที่มีสายโทรเข้ามานะคะ และสามารถ วิธีการใช้งานของมันนะคะ คือเราต้องอันนี้เป็นปุ่มบลูทูธนะคะ เราต้องกดบลูทูธตรงนี้ แล้วเราก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ เราสามารถ กดบลูทูธตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะสามารถใช้งานบลูทูธเครื่องตัวนี้ได้นะคะ นี่วิธีการใช้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ใช้งานตามปกตินะคะ ขอบคุณค่ะ